แคมูนเป็นไร แคมูน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาอัปเดตที่เด็กจิ๋วไปเมืองจีน ตอนนี้บ้านเราเงียบเหงาเงียบมากเลยเนาะ
หนึ่งคืน
เหมือนกลางคืนมันเงียบเงียบไม่มีอะไรทำบางทีเออกลางวันเขาอยู่บนห้องก็ทำกิจกรรมเขาแต่กลางคืนอ่ะเราก็จะต้องแบบหรือมื้อเย็นแต่ละมื้อกินข้าวอ่ะก็ต้องมานั่งกินข้าวด้วยกันแล้วเย็นกลางคืนก็ต้องไปขึ้นไปดูแลไปคุยกับเขาในห้องนี่มันก็เงียบเลยป๊าไม่ต้องขึ้นไปห้องเขาแล้วอะปกติป๊าเขาชอบเขาคันให้ป๊าเกาให้ใช่ไหมป๊าเป็นมือเกาเขาบอกว่าแล้วใครจะเกาให้หนูก็คืออ่าใครได้ดูคลิปก่อนเนี่ยนะอ่าที่เราไปส่งเขาที่สนามบินน่ะรู้สึกจะมีน้องพิมพ์คนเดียวมั้งที่ร้องไห้ในบรรดาเด็กๆเพื่อนเขาร้องไหมอ่ะคือไม่ไม่รู้ว่าตอนที่เขากอดกับพ่อแม่ร้องไหมเพราะว่าเราก็มัวแต่ดูลูกเราใช่ไหมมีบันไดเขาเขาบอกว่าพิมพ์บอกว่านี่คือบันไดวัดใจนะคือเป็นบันไดเลื่อนขึ้นไปข้างบนฮะ
เหรอป้าไม่สังเกตเพื่อนเขาเพื่อนเขาไม่ร้องเหรอ ใครบอกนะ เด็กจิ๋วบอก
ใช่เหมือนกับเขาดูหนังเยอะไงถ้าใครขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไปแล้วหันมาแล้วร้องไห้บายบายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาจริงเหรอไม่เห็นรู้เหรอ
อืมใช่แล้วเขาก็ขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไปอ่ะคือจิ๋วอ่ะน้องพิมพ์อ่ะเขาเริ่มร้องไห้ตั้งแต่กอดกับพวกเราตอนนี้แล้วแล้วแม่จะกอดอีกรอบนึงเขาบอกหยุดเขาไม่ให้แม่กอดแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวหนูร้องไห้เหมือนกับแม่อย่าบิ้วแม่อย่าบิ้วเพราะถ้าเกิดกอดลากอดลาเนี่ยมันจะร้องไห้แล้วบอกโอเคโอเคไม่กอดไม่กอดแล้วสักพักก็ร้องไห้ออกมาแล้วพอขึ้นบันไดอ่ะคุณครูอาจารย์สั่งว่าเดี๋ยวคุณครูอาจารย์จะถ่ายรูปนะคะนักเรียนพอขึ้นบันไดเลื่อนไปปุ๊บให้ทุกคนหันมาแล้วครูก็จะไปยืนรอตรงนี้แล้วครูจะถ่ายรูปแล้วบ๊ายบายอย่างนี้นะคือเหมือนจะเก็บภาพกิจกรรมโรงเรียนอะไรเงี้ยปรากฏว่าเราก็รอถ่ายวิดีโอพิมพ์ <laughs> พิมพ์เลื่อนขึ้นไปอ่ะพอเห็นเท่านั้นแหละก็ปัดเราเห็นเขาปัดน้ำตาแล้วเขาหันหลังปุ๊บไปอ่ะเลยไม่เห็นหน้าเขาเลยเพราะว่าเขาคงร้องไห้เขาแบบว่าเลยหันหลังให้อะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบหน้าหน้าร้องอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลานั่งเครื่องบินไปทั้งหมดสี่ชั่วโมงกว่าๆไปถึงปักกิ่งนั่งการบินไทยไปพอไปถึงเขาก็พาไปที่พักที่พักเป็นดอมนะเป็นหอพักอยู่ในมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมของปักกิ่งนั่นแหละก็เข้าห้องพักไปแม่คิดไว้แล้วเคยบอกป๋าจำได้ป่ะว่าเดี๋ยวต้องมีบ่นเรื่องห้องแน่อะไรอย่างเงี้ยก็คือแม่อยากให้เขาเจออะไรแบบนี้เพราะว่าชีวิตเขาก็ไม่เคยออกไปเผชิญใช้ชีวิตเองอ่ะคือเขาเริ่มเริ่มด้วยก็คือเขาแพ้ฝุ่นมากพอเข้าไปคือจะได้กลิ่นฝุ่นมีกลิ่นบุหรี่ด้วยอ่าทีเนี้ยเขาบอกหนูต้องปอดพังแน่เลยเนี่ยมีฝุ่นบอกอุ๊ยทำไงดีอ่ะไปซื้อเครื่องฟอกอากาศไหมไม่ได้ห้องเล็กมากไม่มีที่วางแล้วคือห้องเนี่ยมันจะอยู่กันสองคนแต่เป็นห้องเล็กๆนั่นแหละเป็นหอพักมีเตียงเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูไหม
อืม
มีเตียงเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยก็ได้มีเตียงสองเตียงใช่ป่ะกับกับเพื่อนเขาหัวชนกันแล้วก็มีโต๊ะเขียนหนังสือแล้วก็มีห้องน้ำ
จริงๆก็ไม่ได้เล็กมากหรอกก็เป็นหอพักแบบ
ก็ไม่ได้เล็กมากใช่
หอพักเหมือนสมัยก่อนป้าแม่อยู่หอก็แบบนี้เลยนะ
ใช่แบบนี้แล้วก็แบบว่า จะบอกว่ามันดูก็ดูโอเคเลยนะเพียงแต่ว่ามันมีประเด็นคือมันมีฝุ่นแค่นั้นแหละเพราะว่าอาจจะแบบคนไม่ได้เข้าพักบ่อยเยอะหรืออาจจะเป็นห้องที่ไม่ได้มีคนพักมาพักหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้
แล้วเอาจริงๆจิ๋วไม่เคยไปพักแบบพวกนี้ไงเพราะไปไปโรงแรม
เขาไม่เคยเขาพักแต่โรงแรม
ไม่รู้เขาเอ็กเปกว่าไปถึงจะเป็นห้องโรงแรมอย่างเงี้ยเปล่า
ไม่แล้วเวลาเขาไปเข้าค่ายกับโรงเรียนเนี่ยเขาเข้าค่ายนะทางเซนต์สตีเฟนก็อยู่โรงแรม
ก็โรงแรมตลอด ตั้งแต่ดรุณพัฒน์นะ
แล้วก็ ดรุณดรุณพันธ์ไม่เคยไปไม่เคยไปดรุณพันธ์นอนที่โรงเรียนครั้งหนึ่งอ่าแล้วก็ไปที่ของสาธิตเกษตรครั้งหนึ่งที่ไปแพอันนั้นก็เป็นโรงแรมอ่ะห้องน้ำอ่ะมีชักโครกอะไรดีแต่มันก็เล็กๆสมมติเวลาอาบน้ำทิ้งก็จะเปียกทั้งห้องเงี้ยคือเขาไม่ได้กั้นโซนแต่มันโอเคใช่ไหม
ออนตอนโรงเรียน ก็โรงแรม มันก็โอเคนะ
ใช่ดูก็สะอาดสะอ้านดีอ่ะเนี่ยหัวชนกับเพื่อน
อืมก็โอเคเห็นไหมี
เออก็ด
อืม
เห็นไหมแล้วก็ อีกห้องอีกอันหนึ่งเป็นโต๊ะเขียนหนังสือซึ่งก็กำลังรื้อของมาวางกับเพื่อนอยู่อันนี้โต๊ะพิมพ์ซึ่งแม่ว่าโอเคเพราะโต๊ะใหญ่มาก
โห โต๊ะอย่างดีเลย
ใช่โต๊ะอย่างดีเพราะว่าดูดิของเขาก็ตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยมันก็ยังวางได้โล่งๆเลย
อืม
บางทีเราไปบางที่แบบโต๊ะเล็กกว่านี้อีกใช่ป่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ว่าอยู่อยู่โอเคเพราะแต่ตอนแรกบ่นว่า
จะเจอฝุ่นอะไรเงี้ย
ไปถึงเจอฝุ่นแล้วก็บอกหนูจะอยู่ได้ไงแล้วไปถึงตอนกลางคืนห้องมันมืดมืดบ่นเรื่องฝุ่นแม่ก็เลยบอกว่าเอาผ้าเปียกอะเช็ดก็สอนเขาให้ทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วก็บอกว่าหนูอยากกลับบ้านแล้วหนูกลับเลยได้ไหม
<chuckles>
<laughs> ไม่ได้สิลูกเพิ่งวันแรกบอกแล้วหนูหนูจะอยู่ยังไงไม่มีปาแม่หนูอยู่ไม่ได้จริงๆอุ้ยตาย เขียนมาอืม อืมเนี่ยเนี่ยขณะนี้ก็มีคุยกันตลอดอุ้ยเมื่อวานนี้คุยมาเยอะมั้ง คิดถึงวินนี่ใจจะขาดคิดถึงหมา
โอ้โหเราไม่คิดถึงปลาแม่เหรอ
บอกว่าว่างก็วิดีโอคอลมาบอกยังไม่ว่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าโทรแล้วเดี๋ยวร้องไห้ โอเค <laughs> ให้ส่งลูกไปแม่ก็เป็นห่วงแบบกังวลว่าเขาบ่นเยอะไงว่าแบบว่าหนูจะอยู่ยังไงหนูไม่เคยใช้ชีวิตแบบไม่มีป้าแม่หนูใช้ชีวิตไม่ได้จริงๆ
แม่ก็เครียดนะแม่หาทางจะทำยังไงจะคุยกับอาจารย์ยังไง
เออ แม่ก็เครียดแม่ก็ ใช่
ตัดภาพมาสักพักหนึ่งส่งรูปมาว่า
ถ่ายรูปกลับมา แม่บอกนี่ไงว่าแล้วว่าอุตส่าห์รอรูปนะไม่งั้นนะถ้าโทรไปคุยกับพี่คนดูแลก่อนเขาต้องว่าเราแน่เลยห้องที่ที่เห็นนะมันดูดีนะป้าปาใช่ไหม
อืมก็ดูใหม่ไม่ได้เก่าๆ
ดูดีในฐานะที่เป็นหอเออคือโอเคแหละเรื่องฝุ่นน่ะมันก็คือเรื่องนึงแล้วพิมพ์ก็แพ้ฝุ่นเราก็คือสอนให้เขาทำความสะอาดแล้วแล้วเขาก็คงแบบเหมือนกับไม่รู้เขามีมีภาพอยู่ในหัวอะไรหรือเปล่าใช่ไหมพอไปถึงเนี่ยมันไม่เป็นตามนั้นก็มีบ่นมาแต่หลังจากนั้นเขา happy นะ เราก็ถามเขาตอนกลางคืนเนี่ย นอนยังนอนยังลูกนอนยังนอนได้ไหมส่งรูปมาตั้งวงเล่นเกมกับเพื่อน happy มีความสุขเพื่อนห้องห้องเขาไปกันหลายคนก็มีหลายห้องใช่ไหมมารวมกันเล่นเกมแล้วก็ยิ้มแย้มอะไรอ้าว happy แล้วนี่อืม happy แล้วแล้วก็คือพอจัดเข้าของเข้าที่มันทุกอย่างลงตัวมันก็ happy ไงแล้วก็
แต่เจอเขาเจอช็อกนะแบบว่า
เอออาจจะเจอครั้งแรกไปแบบเฮ้ยอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วพอเช้า แม่ก็รีบถามเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแม่เป็นนอนไม่หลับเป็นห่วงทั้งคืน ลูกบอกว่าหนูนอนหลับสนิทอุ้ยทำไมเตียงที่นี่นอนหลับสบายมากเลยหนูหลับสนิทเลย <laughs> หลับสบายมากแล้วก็บอกว่าตอนเช้าหนูไปเรียนนะยังไม่ว่างโอเคพอกลางวันสายๆของเราก็เป็นกลางวันเขาอุ้ยแม่มีความสุขมากเลยวิดีโอคอลมากำลังนั่งกินซูชิเหมือนซูชิโร่อะที่มันเป็นสายพานอะอุ้ยนี่อันนี้ก็อร่อยนี่อุ้ยของเล่นของใครอะไรอย่างเงี้ยกินกันใหญ่เลยบอกว่าเนี่ยเขาพามาบอกแล้วไปกินที่ไหนบอกเขาพามาห้างพี่เขาพามาห้างเนี่ยก็คือเรียนเสร็จแล้วก็มาห้างก่อนแล้วก็มากินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมชีวิต happy
happy มากหนูไม่อยากกลับแล้วนะหนูไม่กลับแล้วหนูไม่กลับ <laughs> บอกงี้นะเสร็จแล้วเอ่อก็บอกโอเคโอเค happy แม่ก็ดีใจแม่อุตส่าห์เป็นทุกข์แทบแย่อะไรอย่างเงี้ยบอกเออโอเคโอเคหลังจากนั้นวางสายไปก็ครูก็มีส่งรูปมาว่าตอนบ่ายตอนเช้าเรียนหนังสือตอนบ่ายเนี่ยก็ไปพิพิธภัณฑ์เป็น museum ของของตัวมหาวิทยาลัย
ฮะวันแรกเที่ยวเลยเหรอ
ไม่ไม่เป็นเรียนวัฒนธรรมอยู่ในเบ็ดอยู่ในมหาลัยนั่นแหละแล้วพอบ่ายๆเมื่อกี้ ส่งรูปมาให้ไป Pop Mart ไป Pop Mart แล้ว
โหเอ้ย บ้าบอ
ไป Pop Mart ส่งรูปมาให้ดูนี่แม่เพื่อนหนูจุ่มอันที่แม่ชอบซิก้าไออันนั้นน่ะ Borderline อ่ะได้ตัวนั้นตัวนี้ แต่หนูยังไม่จุ่มนะสักพักส่งมาหนูจุ่มแล้วสองจุ่ม
เอาฝากจิ๋วจุ่มไว้นั่นไหมล่ะไอ้อะไรนะ
อะไรเจ้าหญิงอะเหรอไม่เป็นไรอยู่ลูก
ดิสเจ้าหญิงที่อยู่ในหนังสือ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวลูกต้องแบกอีกอะไรก็ไม่ให้เขาเที่ยวสบายเดี๋ยวเขาต้องเป็นภาระเขาก็ไปจุ่มไอ้ Dimoo World ที่เป็นมิกกี้มินนี่อะไรนั่นน่ะแต่เขาจุ่มแบบอันที่เป็นเป็นสี่เหลี่ยมอันเล็กใช่ไหมแล้วเขาบอกว่า
มันเป็น magnet อ่ะใช่
มันมันมันน่าไม่น่าจะเป็น magnet แบบเล็กแล้วบอกว่าหนูชอบมันมันน่ารักมากแล้วหนูจุ่มมาสองอันได้มิกกี้อันหนึ่งเดซี่อันหนึ่งถูกใจมากแบบน่ารักเราบอกเออเดซี่อ่ะหนูเอามิกกี้หนูเอาไหมถ้าไม่เอาแม่ซื้อต่อบอกว่าหนูอาจจะไม่ขายแม่นะเพราะว่ามันน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไปจุ่มเองที่เมืองไทยก็ได้แต่ที่นู่นน่ะ Pop Mart มันถูกกว่าอ่าอย่างตัวที่เป็นสามร้อยแปดสิบเมืองไทยอ่ะที่นู่นคูณออกมาได้ประมาณสามร้อยยี่สิบ
อืม
เออก็ก็คือถูกแต่ว่าเรา
แต่ไม่คุ้มที่จะแบกหรอกนะ
ใช่ใช่เราก็แบบถ้าต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็คือให้เขาจุ่มเล่นๆสนุกไปแต่ว่าไม่ต้องฝากซื้ออ่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ได้หายากขนาดเมื่อก่อนนะ
อืมไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้แบบถึงถ้าไม่มีเราก็รอได้ไม่เป็นไรไงเออแล้วห้องเขาอะตอนแรกเข้าไปอะคือเมื่อเมื่อวานวันที่เขาไปถึงอะมันเป็นวันที่เหมือนเราดูในเดือนเมษามันเป็นวันที่เหมือนอยู่ดีๆอุณหภูมิมันสูงขึ้นมาวันหนึ่งมันก็คงมีความร้อนนิดนึงแล้วเดินทางด้วยอะไรด้วยใช่ป่ะมีแอร์แต่เปิดไม่ได้เอาเทปกาวมาพันไว้เลย
เมื่อก่อนเมืองไทยอ่ะ
<laughs> พี่บอกเขาไม่ให้เปิดคือ ประเทศอ่าญี่ปุ่นด้วยหลายประเทศที่เป็นประเทศเมืองหนาวอะถ้ามีแอร์เขาจะให้ใช้เฉพาะหน้าร้อนแบบร้อนจริงๆอะถ้าเป็นฤดูหนาวฤดูอะไรนะเขาจะไม่ให้ให้เปิดนะถ้าโรงแรมได้ปะจำได้ปะ
อืม
เขาจะเอารีโมทไปซ่อนไว้หรือบางทีเขาก็เอารีโมทแบบติดพันไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะปุ่มแอร์คือไม่ให้กดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบ มันเย็นแล้วทีนี้ก็เราบอกว่าแล้วมันเย็นไหมล่ะลูกมันร้อนไหมมันบอกว่า เออตอนนี้อุณหภูมิก็เท่าๆกับที่เวลาห้องหนูเปิดแอร์บอกโอเคนั้นเย็นมากแล้ว
<laughs>
ก็คือบอกว่าเอางี้ รีบจัดข้าวของเมื่อคืนนะรีบจัดข้าวของเข้าที่เข้าทางอาบน้ำให้สบายตัวเพราะว่าเดินทางมาแล้วทั้งวันมันจะเหนือเหนียวเหนอะหนะอาบน้ำอาบท่าแล้วก็จะสบายเองนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นที่แม่บอกว่าส่งลูกมาเป็นแบบนั่งเล่นเกมกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็คือ happy แล้ว <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวไว้ลากันไปก่อนถ้าเกิดเขาโทรมาแล้วก็จะอัปเดตนะคะ
แคมูนเป็นไร แคมูน
เมื่อกี้เพิ่งถ่ายคลิปอัปเดตพิมพ์เสร็จอันนั้นน่ะ แล้วก็แบบตั้งแต่พิมพ์ไปก็ยังไม่ได้ร้องไห้อะไรอะแค่แบบ เงี้ยแล้วอย่างเงี้ยเมื่อกี้เขาส่งรูปมาให้ดูว่าเขาเรียนถักเชือกจีนน่ะ แล้วก็ส่งมาให้ดูว่าเก่งไหมทำเก่งไหมอะไรเงี้ยเนี่ยหนูทำเสร็จคนแรกเลยเลยบอกเออสวยเก่งอะไรเงี้ยแล้ว เขาก็เลยส่งสติกเกอร์เล่นกับเราใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าสู้ๆอีกสิบเก้าวันเอง
ถึงให้แม่สู้หรือเขาสู้
หนู เขาอ่ะเขาบอกอีกสิบเก้าวันเองสู้ๆแล้วเขาก็ส่ง อีโมจิร้องไห้มาเขาก็ยังคิดถึงบ้านอยู่ไง เราก็บอกว่าเออหนูจะเก่งขึ้นมากเลยถ้าหนูกลับมาแม่กับป้าคิดถึงนะ พิมพ์เสร็จก็ร้องไห้เลย
ไหนๆดูรูปหน่อยดิไอ้อัปเดตแล้วบอกเห็นบอกว่าไป ไปตู้คลิปด้วยเหรอ
นี่
อ๋อถ่ายแบบนี้สวยสวยเนาะ
เออทำแบบนี้สวยดี เออ
ใหม่ดูก็น่า
เป็นไหมแบบเงาเงาด้วยสวยดีแล้วก่อนหน้านี้มีนี้
อืม
ไปตู้คีบ <laughs> เขาชอบคีบตู้คีบใช่ไหมพิมพ์อ่ะ
แต่ไม่เก่งนะคลิปอะไรไม่เคยได้
นี่ <laughs> วันนั้นที่เราไปทำคลิปถ่ายตู้คีบ ไม่ได้อะไรเลยมีได้ครั้งหนึ่งเหมือนฟุกอ่ะใช่ป่ะนี่ คีบสติกเกอร์ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแผ่น
ไม่คลิปสติกเกอร์อะ
ไม่รู้บอกว่าคีบได้ทุกรอบเลยคีบสติกเกอร์คีบได้ทุกรอบ
ผมอาจจะเป็นแบบคลิปง่ายๆแบบเด็กๆมั้ง
ไม่รู้สิเนี่ยเนี่ยดีใจใหญ่เลยอะไรเงี้ย
โถ่เอ้ย
เราก็บอกว่าอากาศดีชอบมากอากาศดีมากอะไรเงี้ยเมืองไทยตอนนี้มันร้อนไง
อืม
อ่ะโอเคเดี๋ยวทำคุกกี้ต่อละ